ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ชิตาพรเอี่ยมสะอาด คณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ ถ้าถามว่าทำไมดิฉันมาอบรมนะคะหลักสูตรการเขียนตำราในระดับอุดมศึกษาให้ได้คุณภาพ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยค่ะว่า ดิฉันเองเป็นแฟนคลับของ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชมาเป็นระยะเวลายาวนานทีเดียว โดยเฉพาะเรื่องของการเขียนตำราค่ะพอมาแล้วได้อะไรบ้าง สิ่งที่ดิฉันประทับใจค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะ เรื่องของคุณภาพหรือว่าหลักการเขียนตำราให้ได้คุณภาพ รวมทั้งเทคนิคต่างๆนะคะที่ท่านวิทยากรซึ่งบอกได้เลยว่าทุกท่านคือมืออาชีพนะคะท่านเปิดโอกาสให้พวกเราได้ซักถามข้อสงสัยต่างๆนะคะที่เราสามารถเอาไปประยุกต์แล้วก็จัดทำให้ได้ตำราที่มีคุณภาพได้นะคะที่สำคัญค่ะ วิทยากรนะคะทุกท่านที่มา ให้ความรู้กับพวกเรานะคะทุกท่านมีความเป็น friendly มากนะคะ ท่านได้บอกเลยว่าถ้ามีอะไรนะคะหลังจากสิ้นสุดการอบรมท่านยินดีนะคะที่จะเป็น ให้คำปรึกษากับพวกเราโดยตลอดนะคะเพราะฉะนั้นและนอกจากนั้นนะคะที่ดิฉันคิดว่า ทุกคนที่เข้าอบรมได้เหมือนกันค่ะเรามาจากต่างที่นะคะต่างมหาวิทยาลัยนะคะมีความหลากหลาย เพราะฉะนั้นเครือข่ายนี่จำเป็นมากนะคะในการที่จะช่วยให้งานวิชาการในการเขียนตำราให้ได้คุณภาพจริงๆนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะไม่ว่าเราจะอบรมที่ไหนอย่างไรนะคะถ้าเราไม่เริ่มต้นก็จะไม่มีคุณค่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเราจะได้ส่งผลงานหรือไม่ตำราเราจะมีคุณภาพหรือไม่อยู่ที่ตัวผู้เขียนเองเป็นคนสำคัญเป็นคนที่สำคัญมากทีเดียวค่ะทั้งที่เรามีโค้ชอย่างท่านวิทยากรนะคะที่จะดูแลเราไปตลอด อันนี้เราถือว่าเป็น กำไรนะคะที่สร้างคุณค่าในหลักสูตรนี้มากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปริชาติสายจันดีค่ะ เป็นประธานโปรแกรมวิชานิติศาสตร์ ราชภัฏกำแพงเพชรค่ะ
อาจารย์ทชินีลาลินค่ะ โปรแกรมวิชาการพัฒนาสังคมค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรค่ะ
ค่ะ ที่ตัดสินใจเข้าร่วมการอบรมในหลักสูตรของการเขียนตำราในครั้งนี้นะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยก็เพื่อที่จะได้รู้ว่าเทคนิคการเขียนตำราให้มีคุณภาพเนี่ยมันเป็นยังไงใช่ไหมคะอาจารย์ธรรมชินี
ค่ะใช่
เพราะว่า เราอะทำตำแหน่งกันแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าจุดอ่อน จุดด้อย ข้ออ่อนข้อเสียของมันเป็นยังไง แล้วก็เทคนิคต่างๆ ที่ผู้ทรง จะตรวจเรา จะคอมเมนต์เราเนี่ยน่าจะไปในทิศทางไหนอะค่ะอย่างวันนี้อาจารย์น้ำตาลรอบนี้อาจารย์น้ำตาลได้อะไรที่มันประทับใจ
โอเคค่ะ
บ้างคะ
ที่มานะคะที่ตัดสินใจมาเนี่ยด้วยชื่อของหัวข้อการสัมมนาเนี่ยน่าสนใจมากนะคะแล้วก็เป็น สิ่งที่ตัวเองเนี่ยกำลังเหมือนค้นหาคำตอบอะค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำตำราที่มีคุณภาพเนี่ยจะต้องเป็นแบบไหนนะคะก็จริงๆได้ประโยชน์หลายๆด้านมากๆนะคะก็ดีมากสำหรับผู้ที่สนใจในหลักสูตรนี้ค่ะอาจารย์
ใช่ 3 วันนี่โอเคมากนะคะสำหรับ3 วัน
3 วันข้อมูลแน่นมาก <laughs> แน่นมากแล้วก็ไม่ง่วงอะค่ะคือแปลกใจมากจริงๆแล้วปกติ
ใช่ใช่
เข้าสัมมนานี้จะง่วงแต่ว่ารอบนี้ไม่ง่วงเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ตื่นตัวตื่นเต้นตลอดเวลาเลยค่ะแล้วก็ได้เหมือนแบบ ได้ย้อนวัยเนาะเหมือนกลับไปเป็นนักศึกษา
ใช่ใช่เหมือนกลับไปเป็นนักเรียนอีกรอบ
เพราะว่าการบ้านเร่งทำกลางคืนส่งอย่างเงี้ยค่ะ
เร่งทำใช่ค่ะ
โดยรวมคือประทับใจในหลักสูตรนี้มากๆนะคะ
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.คมกฤษตาชม รองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยาครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณทางมหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชที่จัดโครงการที่ดีขึ้นมานะครับซึ่งโครงการนี้ได้เป็นประโยชน์ต่อ ผู้ที่เป็นอาจารย์เป็นอย่างยิ่งเพราะว่าจะได้ช่วยให้เราจัด ระเบียบความรู้อย่างเป็นระบบและก็การถ่ายทอดการสอนอย่างเป็นระบบเพื่อจะนำไปสู่ตำราที่มีคุณค่าที่ทรงคุณค่าและเป็นระบบนะครับซึ่งก็จะขอเชิญชวนให้ อาจารย์ทุกท่านได้เข้ามาร่วมโครงการนี้ครับเพื่อที่จะได้พัฒนาตำราร่วมกันไปสู่ตำราที่มีคุณค่าและตำราที่เป็นระบบครับก็คือตรงกับที่อาจารย์ได้เขียนไว้ว่าการเขียนคือการสอนนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมงคลกรศรีวิชัยครับจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงรายครับวันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ได้มาเข้าร่วมรับการอบรมนะครับเรื่องการเขียนตำราอุดมศึกษาที่มีคุณภาพนะครับซึ่งก็ได้รับนะครับ ได้เห็นนะครับโปสเตอร์ในการเชิญชวนนะครับผ่านสื่อออนไลน์แล้วก็ เห็นวิทยากรนะครับท่านศาสตราจารย์ดรชุติมานะครับท่านเป็นอาจารย์เคยเป็นอาจารย์ประจำกลุ่มนะครับสมัยเรียนปริญญาตรีใบที่2นะครับสารสนเทศศาสตร์ของมสธ.ซึ่งตอนนั้นท่านได้ให้มุมมองความรู้ได้ดีมากเลยแล้วยิ่งมาเห็นว่าตอนนี้ท่านจัดอบรมคอร์สหลักสูตรการเขียนตำราอุดมศึกษาที่มีคุณภาพที่ดีนะครับก็เลยตัดสินใจลงมาเรียนครับซึ่งคาดหวังว่าจะได้เจอสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าอาจารย์ท่านเป็น สภาวิชาการ สภามหาวิทยาลัยรวมถึงเป็นผู้ทรงคุณวุฒิของหลาย ๆ สถาบันนะครับ พอได้มาเรียนจริง ๆ แล้วก็บอกได้เลยครับว่าสุดยอดครับ ได้ความรู้เต็มๆสำหรับในการที่จะ นำไปพัฒนาตำรานะครับ ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนของระดับอุดมศึกษาครับผมทั้งอาจารย์ชุติมาอาจารย์บุญทิพย์อาจารย์บุญศรีนะครับ รวมถึงวิทยากรทุก ๆ ท่านนะครับผมซึ่งก็ถือว่าได้ความรู้มากครับ รวมถึงเรายังสามารถได้เรียนโปรแกรมในการทำดัชนีอ้างอิงนะครับ ซึ่งสามารถเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะสามารถทำให้เราพัฒนาตัวตำราอุดมศึกษาได้ตรงตาม format เออโทษขออภัยครับ ตรงตาม format ของ การขอตำแหน่งทางวิชาการครับ ซึ่งก็ ดีใจมากที่ได้มาเรียนในรุ่นนี้นะครับผมยังไงก็ฝากถึงรุ่นถัดๆไปด้วยนะครับ บอกว่าเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่ดีครับ อยากให้มาเรียนด้วยกันครับ ขอบคุณมสธครับ